สวัสดีค่ะ กินหยินไงช่อกระบี่ฟู่ ไงแต้นสอนหลอยหลับไงคือ ห้องต่อคือหมีห้อยชุยค่อนอือค่อนซันฝูค่อนเลี้ยค่อนกานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อมรีโวกจังหวัดกระบี่นะคะ เรากำลังรอเรือนะคะ เพื่อที่จะไป เกาะห้องนะคะ ไปดำน้ำดูปะการังดูปลานะคะ ซึ่งเราจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ใกล้ๆนะคะ ซึ่งหยินแจ๋จะบอกว่าเกี๊ยงวูเกี๊ยงแฉวนะคะ ให้ ห่อมิดๆนะคะ เป๊ามีมีนะคะ ซึ่งวันนี้ป้าก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราปิดทุกอย่างนะคะ แล้วเราก็จะออกเดินทางนะคะ ซึ่งนี่ค่ะสภาพก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ เราพร้อมเดินทางมากเลยนะคะอ่ะทีนี้อมรีเนี่ยเขาเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวนะคะ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว ห้า ดาวมันต่างจาก สาม ดาวอย่างไรนะคะ สาม ดาวก็คือว่ามันก็เป็นโรงแรมสำหรับนอนนะคะ มีห้องนอนมีห้องน้ำมีอะไรที่เป็น ขั้นพื้นฐานเลย มีห้องแอร์นะคะ มีทีวี มีตู้เย็นอะไรประมาณแบบนี้ แต่ ห้า ดาวเนี่ยสิ่งที่เขาเพิ่มเติมก็คือว่ามันจะต้องมีจากุชชี่นะคะ มีสปา มีสระน้ำวนมีฟิตเนสไม่ต่ำกว่า เจ็ด ชิ้นอะไรประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่จอดรถเพียงพอ มีเจ้าหน้าที่เอารถเราไปจอดประมาณนั้น แต่ที่เรามาเนี่ยสามวันแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ facility เหล่านั้นเลยนะคะ เพราะเราตื่นเช้าเราก็แหกขี้ตานะคะ ออกไปเที่ยวตลอดแล้วเราก็สมสารเหนื่อยกลับมาตอนเย็นนะคะ แล้วเราก็เข้าพักอาบน้ำอาบท่าไม่ได้ใช้บริการเลยนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยพอแดดเริ่มออกเดี๋ยวเรากำลังจะไปเกาะห้องแล้วนะคะ กว่าจะกลับก็บ่ายนะคะพอกลับมาเราก็หมดสภาพแล้ว เราไม่แน่ใจเอาเป็นว่าวันนี้เราจะพยายามกลับมาเล่นจากุชชี่อ่างน้ำวนนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าลากูนนะคะ นี่ค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาในลากูนเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเขียวเลยนะคะ เรามองจากด้านล่างแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพ Bird Eye View นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูนะคะ กว้างมากเลยนะในนี้ และตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติธารโบกขธรณีนะคะ ซึ่งจุดนี้ก็คือจุดชมวิวนะคะ เกาะห้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ หนึ่งร้อยเก้า เมตรนะคะ ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง สี่สิบห้า นาทีขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะคะ ไปค่ะ ทดสอบพลังของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรามาถึงขั้นที่ สามร้อย นะคะ เราก็ยังไม่หยุดนะคะ เราจะไปต่อให้ได้ ถึงขั้นบนสุดเพื่อต้องการไปชม สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงชั้นบนสุดนะคะ ทั้งหมด สี่ร้อยสิบเก้า ขั้นนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เรารู้สึกว่าเราน่าจะเหนื่อยแล้วเรามาไม่ไหว จริงๆแล้วเราไม่เหนื่อยเลยนะคะ เราสามารถขึ้นต่อได้อีก สี่ร้อยสิบเก้า ขั้นนะคะ แต่เอาเป็นว่าเราจะชดเชยนะคะ ด้วยการลง สี่ร้อยสิบเก้า ขั้นแล้วกันค่ะ วันนี้บรรยากาศด้านบนนะคะ คุ้มค่ากับการขึ้นมานะคะ ท่านใดที่มาจังหวัดกระบี่นะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาที่นี่ด้วยนะคะ อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีค่ะ และเราก็มาถึงแล้วนะคะ บริเวณที่เราจะดำน้ำดูปะการังนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าพาราไดซ์ ซึ่งก็คือชื่อเกาะ เหลาลาดิงนั่นเองนะคะ ซึ่งเกาะนี้จะเป็น พื้นที่ในการทำรังนกนะคะ ของ ผลิตภัณฑ์รังนกสกอตนะคะ วันนี้เราก็ได้คำศัพท์ไปกี่คำนะคะ คำแรกเลยก็คือคำว่าเกาะนะคะ ก็คือต่อ แล้วก็จังหวัดก็คือฟู่นะคะ เราจะไปหมีห้อยชุยก็คือไปดำน้ำทะเลนะคะ แล้วเราก็เจอซันฝูก็คือปะการังนะคะ ช้อฉอนก็คือนั่งเรือนะคะ แล้วเกี๊ยงวูเกี๊ยงแฉวก็คือกลัวดำและเหี่ยว เราก็ต้องเป๊ามีมีนะคะ ก็คือห่อไว้ให้มิดชิดเลยนะคะ เพื่อกันแดดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ